สวัสดีครับผม อยู่กับช่องหมูแพมพาเพลิน Channel ครับผม วันนี้ครับผมพา วันนี้วันอาทิตย์ครับผมว่างๆพา มีธุระอยู่บางแคครับผม ตอนนี้ผมอยู่เส้นกาญจนาภิเษก ขาออกนะครับผมก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคซ้ายมือนะครับผม ร้านในฝันครับผม ในฝันก็คือ อนาคตวันนี้ครับผมอาจจะเป็น biker ก็ได้ครับผม ครั้งที่สองครับผมที่ผมมาเบิงครั้งแรกมาเบิงประมาณ ปีที่แล้ว ผ่านมาอีกปีหนึ่งก็ยังทันได้ถึงความฝันอยู่ครับผม อนาคตครับผม ก็คือตอนแรกว่าอยากได้ว่านี่มีลูก ความฝันก็เลยเปลี่ยนครับผม อนาคตวันนี้อีกบ่กี่ปี จะซื้อมาไว้จอดไว้ชมนะครับผมเป็นความฝันของลูกผู้ชาย วัยรุ่นได้หลายคนนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ร้าน ดีบิ๊กไบค์ดีเจริญยนต์นะครับผม ครับผมท่านไหนครับผม ซ้ำสวรรค์ของ ลูกผู้ชาย หลายๆคนเลยนะ โอ้ข้าละเอียดมาเบิ่ง มา บ่เบายังไรนะครับผม มีแต่ นางฟ้าทั้งนั้น นี่เป็นนินจา 400ในใจผมนี่ผมก็คือผมมัก เดี๋ยวพาไปเบิ่ง รถในฝัน นี่เป็นนินจา400นะครับผมกฎหมาย ที่เขาออกมาใหม่ก็คือ รถ 400 ซีซีขึ้นไป ให้เฮ็ดใบขับขี่พิเศษนะครับผม เป็นรถบิ๊กไบค์นะ400 ซีซีแล้วก็49แรงม้านี่ครับผม นี่เป็นคันในฝันเลยนี่ Z800 เบิ่งมันงามปานใด โอ้ย นี่เป็นรถมือสองนะ มือแรก บ่คิดได้ว่าจะออกมือแรกเพราะว่าบ่คิดความคิดนี่ บ่คิดได้ว่าจะออกมือแรกเพราะว่าราคามันสูงเกินนะครับผมแล้วมันก็บ่แม่นความจำเป็นหยังที่เราจะออกมือแรกนะมือสองนี่ก็ดีที่สุดแล้วครับผมสำหรับ เฮียเบนซ์ดีเจริญยนต์นะครับผมเพิ่นคัดรถมาอย่างดีเลย ตัวนี้เป็นปี 2014นะครับผม ไม่20,000 20,000กับอะไร ราคาแสนเก่านะครับผม นี่เหลือคันเดียวเลยZ800เหลือคันเดียว สีคาวาซากิต้องเป็นสีเขียวนะ โอ้ยเบิ่งความรอความรอรอวะ หน้าตั๊กแตน รอบันได ในความฝันเลย ดาวเบสเซ็ตเขาถามเขาแล้วประมาณ 70,000 ผ่อนเดือนละประมาณ 4,000 ราคา190,000นะครับผม แจ๋ว มีคันเดียว ส่วนตัวนี้ก็เป็น Z900นะครับผม Z900 สิอัพราคาขึ้นมาอีกประมาณ แสนกว่าบาทห่างกันกับ Z800ประมาณแสนกว่าบาทนะครับผม นี่เพิ่นยางนี่เพิ่นสิเปลี่ยนใหม่ ทุกคันนะ รถที่เข้ามาในศูนย์เพิ่นนี่เพิ่นสิเปลี่ยนยางใหม่ทุกคัน โอ้ไฟเดี่ยว LED ไหม โอ้ยงามเหล่าใจเด้ขอเมียซื้อซะบ่ คัส มองนี้เป็น คาวาซากิ Z900เรียงแถวสุดของเพิ่นนะฮะ เบิ่งความงามนายเอียเพิ่นติดใจ CB 650อยู่เออ โอ้ย เป็นไง มาคันไหน เอาคันนี้วะ
ว่างเนี่ย
ฮะ
ว่าง 80,000
นี่ล่ะ
ต่อว่าง 80,000
80,000โอ้สูงเติบได้เนี่ย ตัวนี้เป็น650ได้ไหน 80,000ก็เอาตัวสมัคร <laughs> สี่สูบซะเดี๋ยวสี่สูบไปเลยว่าต้องเอาหรอกสองสูบ ไปไหน สีอะไร โอ้ย เดี๋ยว รอ ถ้าหวดเป็นดูคติ นี่ ตัว นี้ ตัวนี้เป็นแสดตัวนี้แสด900นี่แสด900แสด900จะอยู่290,000โอ้ลอยดีว่ะ ลอยดีลอยดี หล่อจริง นี่กระแสก็รอนะครับผม ตัวนี้แสดพัน แสดพันนี่แห้งรอ นี่คาวาซากิแสดพันนะครับผมแรดพัน รออีหลีรออีหลี เอ้ย 300,000 กว่า หล่อจริงหล่อจัง ข้างผีเป็น Honda CB 650R ตัวใหม่นะตัวใหม่โฉมใหม่ โฉมใหม่มันจะเป็นคล้ายๆประมาณ Honda CBR 150รุ่นใหม่นะไฟ L มันจะเป็นไฟหน้ากลมตากลมข้างหน้าเลยเป็นรุ่นใหม่ แต่ว่าเขาก็เฮ็ด เครื่องใหญ่นะครับผม รุ่นใหม่นะนี่ รุ่นปี 2018 นะ แต่ก่อนบ่มี โฉมใหม่เลยนี่โฉมเก่ามันจะมีหน้าตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นโฉม 2017 2017 2017 จะเป็นโฉมหน้าแล้วนั่นสินะ นักเก็ตขึ้นนักเก็ต โฉมใหม่จะเป็นตากลม18 19มาจะเป็นตากลม เจ้า นี่เป็นดูคาติฝั่งนี้ดูคาติเครื่อง1100เฮียเบนเพิ่นสิมีรถคันหนึ่งครับดูคาติสีแดงเนี่ยคันละ5 ล้าน ป้ายแดง5 ล้านนะฝั่งนี้จะเป็นดูคาติ แล้วผมสามารถติดตาม เพจเพิ่นนะครับผมพิมพ์เข้าไปนะครับภาษาไทยแต่ก็ภาษาอังกฤษครับผมดีบิ๊กไบค์ จะขึ้นมาหน้าเว็บได้ครับผม นี่ผมบรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับ ถ่ายหลายเกรงใจไปครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเลย อนาคตบ่แน่นอนครับผมอาจจะเป็นไบเกอร์ก็ได้ครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ วันอาทิตย์บ่มีหยังครับผมโอเคครับผมบ๊ายบาย ไบเกอร์ในอนาคต ขออนุญาตเมียก่อน